สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับเจอกันวันพุธที่ 31 มกราคม 2567 นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกพลังใหม่นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับมวยก็มี 2 ช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรก 2 for You 24 นะครับตอน 18 นาฬิกานะครับแล้วก็ช่วงที่ 2 รับชมต่อได้ทางช่อง 5 นะครับ ไปดูคู่มวยนะครับคู่ที่1นะครับสิงห์สังป่าลูกบุญมีนะครับเจอกับแพตตี้สพงษ์อมรนะครับ คู่นี้สิงห์สั่งป่าต่อน้ำหนักให้ 1 ปอนด์นะครับชก 122 ต่อ 123 นะครับสิงห์สั่งป่านี่มา 122.2 นะครับลดไป 0.2 นะครับขณะที่คู่ชกนะครับแพตตี้นะครับแพตตี้เนี่ยมา 123.5 ลดไป 0.5 นะครับคู่นี้ชอบที่สิงห์สั่งป่านะครับสิงห์สั่งป่าลูกบุญมีนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับเพชรนาเคียนผู้ใหญ่ ยูน่านาเคียนนะครับเจอกับฉลองศึกแจ็คสันมวยไทยนะครับคู่นี้ ชกกัน 132 นะครับ เจ้าเพชรนาเคียนเนี่ยมา 133.9 นะครับลดไป 1.9 นะครับเพชรนาเคียนก็มวยรุ่นพี่นะครับกระดูกกระเดี่ยวดีกว่านะครับแต่ว่าสภาพร่างกายความสดเนี่ยเป็นรองขณะที่ฉลองศึกเนี่ยมา 132.6 ก็ลดไป 0.6 นะครับคู่นี้ชอบ ฉลองศึกนะครับสภาพร่างกายนะครับลุ้นไปปลายนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินครับเจอกับน้องเดียดวงเมืองคอนนะครับเด่นเกรียงไกรก็ซ้อมอยู่กับทีมงานสิงห์มาวินนะครับประเภทมวยซ้ายฝีมือดีนะครับคู่นี้ชอบไปที่เด่นเกรียงไกรนะครับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินสิงห์มาวินเนี่ยบรรยากาศหน้าเสือสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องบอกว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับคู่นี้ชอบไปที่เด่นเกรียงไกรนะครับขอให้ขยันออกอาวุธหน่อยแล้วกันนะครับส่วนคู่ที่4นะครับคู่เอกช่วงแรกนะครับน้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับเจอกับฉมวกเพชรต๋องชาวเชียงใหม่นะครับคู่นี้ชกกัน135นะครับเจ้าน้ำพองน้อยเนี่ยมา136นะครับลดไป1ปอนด์นะครับก็ <coughs> มาจากขอนแก่นนะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับ ขณะที่ฉมวกเพชรนะครับเมื่อเช้าก็มา 135.1 ลดไป 0.1 นะครับคู่นี้ชอบไปที่น้ำพองน้อยนะครับชอบวงในนะครับแล้วก็สีเสื้อบรรยากาศหน้าเสือด้วยนะครับช่วงแรกนะครับชอบสิงห์สังป่านะครับเด่นเกรียงไกรนะครับแล้วก็ เจ้าน้ำพองน้อยนะครับ2ตัวคัดมาเน้นๆก็คือสิงห์สังป่าแล้วก็น้ำพองน้อยนะครับส่วนช่วงที่2นะครับทางช่อง5นะครับคู่ที่1ก็เพชรเวียงจันทร์ใต้เพชรบุรีนะครับเจอกับเสือดำผู้ใหญ่พรชัยท่าสารานะครับคู่นี้ชกกันพิกัด126นะครับ126เจ้าเพชรเวียงจันทร์เนี่ยมา 125.8 นะครับก็ขาดไป 0.2 ครับขณะที่เสือดำนะครับมา 127 นะครับก็ลดไป1ปอนด์นะครับคนหนึ่งมาขาดคนหนึ่งมาเกินนะครับวันนี้ชอบไปที่เจ้าเพชรเวียงจันทร์นะครับเพชรเวียงจันทร์ใต้เพชรบุรีนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับสอนคีรีสอมีอนันต์นะครับเจอกับปานเพชรพยัคฆ์เมืองงานะครับพิกัด132นะครับ132เจ้าสอนคีรีเนี่ยมา 131.2 ขาดไป 0.8 นะครับขณะที่ปานเพชรเนี่ยมา 132.2 ก็ลดไป 0.2 นะครับลดไป 0.2 คู่นี้ชอบไปที่เจ้า สอนคีรีนะครับสอนคีรีสอมีอนันต์นะครับ ถึงแม้ว่าจะมาขาดก็ตามนะครับแล้วก็คู่ที่7นะครับยอดขุนทัพเกียรติต้นแก้วนะครับเจอกับ ยอดกิติเฟียสปทุมนะครับคู่นี้ชกกัน123นะครับเจ้ายอดขุนทัพเนี่ยมาตามพิกัดนะครับ123ขณะที่เจ้ายอดกิติมา 123.4 ก็ลดไป 0.4 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ายอดกิตินะครับแล้วก็คู่เอกนะครับคู่เอกช่วงที่2นะครับกังปีน้อยพีเคแสนชัยนะครับวันนี้ต่อน้ำหนัก2ปอนด์ให้กับเจ้าตวงทรัพย์เล็กต่ออิทธิพรนะครับ เจ้ากังปีน้อยเนี่ยมา 128.3 นะครับลดไป 0.3 ขณะที่ตวงทรัพย์เล็กเนี่ยมา 130 นะครับมาตามพิกัดคู่นี้ชอบไปที่กังปีน้อยนะครับถึงแม้จะต่อน้ำหนักก็ตามนะครับสรุปมวยชอบนะครับ3ตัวเน้นๆเลยนะครับสิงห์สั่งป่านะครับ น้ำพองน้อยนะครับและก็กังปีน้อยนะครับสิงห์สั่งป่าน้ำพองน้อยและก็กังปีน้อยนะครับนี่คือ3ตัวชอบวันนี้นะครับรายการศึกพลังใหม่นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจและก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับและก็ทุกๆช่องทางนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ